กินยำค่ะพี่น้องยำรวมมิตร อืม จวด อืม แซ่บ อย่าจวดขนาดเจ้าเนี่ย แซ่บ รสชาติถึงใจ อืม เอ็ดบ่หวงเครื่องพี่น้อง ลูกเขาอยากนำ <laughs> เดี๋ยวแม่ให้กินค่ะลูก ทำยังไงจ้ะ อืม เนื้อปากเนื้อข้าง โอ้เจ้านี่สุดยอด จุดใจข่อย จุดจวดเผ็ดๆ เอาสินะแม่ จะมายำแบบรสจัดรสเด็ดอีหลี แล้วแรงเลยค่ะ อืม จวดจวดจวด ผ่านค่ะ เจ้านี้ คุณได้ไปต่อ <laughs> ครับ